เก่งแน่นอนละค่ะ แน่นอนเลยแล้วน้องเติ้ลนะคะโอ้ยังไม่ตื่นลุงฟ้านะควรจะตื่นแล้วล่ะค่ะ แต่พระเอกกฤษดาไม่ต้องถามนะคะเมื่อวานแม่ตั้งฉายาว่าไงทุกคนไม่ต้องถามนะคะมีใครไปไปไปบอกหนูไหมว่าแม่ตั้งฉายาว่าไงช่วยบอกหน่อยดิ เมื่อวานอะถ้าฟังแม่อยู่แม่ตั้งฉายาหนูว่าอะไร ให้แนทให้ลุงโจ้ให้ดาวร้ายดาวร้ายคนไหนอะคะ น้องเติ้ลและนุ่นนุ ดาวร้ายคนไหนพี่ละเอียดเดี๋ยวพี่โทรมาดีกว่าค่ะแล้วก็บอกจำนวนนะคะ นี่คุณยายมาจบให้ด้วยขอบคุณค่ะให้ปากกาห้าหลัง <laughs> ขอบคุณนะคะ ได้แล้วปากกาหลัง นะคะเดี๋ยวพี่โทรคุยกับหนูก็ได้ค่ะ ตื่นสายมาช้าหน้าไม่แต่ง มันไอตื่นสายเนี่ยมันจะมีไม่ใช่ตื่นสายมันจะอะไรนะ ตื่นก็ช้าตื่นก็สาย อะไรนะ ไปสายมาช้าหน้าก็ไม่แต่ง อะไรสักอย่างเดี๋ยวมันจะต้องมีสระอาดิคำแรกด้วยแม่เป็นคนขี้ลืมมากเลยด้วย คำแรกเนี่ย ตื่นก็สายไปก็ช้าหน้าก็ไม่แต่ง <laughs> ตื่นก็สายเออใช่ใช่ตื่นก็สายมาก็ช้าหน้าก็ไม่แต่งเออใช่ ใช่ใช่ใช่ <laughs> มีใครไปฟ้องกฤษดาไหมคะเมื่อวานนี้มีไหม เออใช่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 มีใครไปฟ้องไหมคะ เออสวัสดีค่ะ ตื่นก็สายมาก็ช้าหน้าก็ไม่แต่งเออใช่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  <laughs> จำแม่นจำมีใครฟ้องแม่ไม่กลัวเราไปฟ้องเลยไปฟ้องเลย กลัวที่ไหนอ่ะ เออนะ ยังไม่ทันฟ้องเลยป้าลงไลน์ไปก่อนอ๋อ กลัวไม่กลัวหรอก ฟ้องได้เลย แคปไปก็ได้ อ่ะแต่แม่แม่จะพูดนะตัดจากคลิปไปลงนะ สโลแกนของบ้านบารมีคือร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดี สโลแกนของพระเอกรุ่งฟ้าคือสุขุมนุ่มลึกมีแต่ความรู้สึกดีๆ สโลแกนของกฤษดาตื่นก็สาย มาก็ช้าหน้าก็ไม่แต่ง แคปเจอร์ <laughs> ตัดยังคะตัดยังตัดแล้วเชื่อ แคปเจอร์ แม่กลัวที่ไหนไปฟ้องเลยเอาตัดไปลงเลยไปเลยไปเลย อย่างเงี้ยให้ตัดตัดเลย <laughs> ตัดแล้ว เออแคปเจอมันต้องอย่างนี้นะคะ อืม เรียบร้อยบอกแล้วเรื่องเงี้ยขอให้บอกตัดไว้แล้ว อ่ะอีกรอบไม่ เออที่ไหนอะคะ ตัดแล้วแคปไว้ใหม่เย้ เออ นะคะ เป็นลูกจะมาสู้แม่ได้ยังไง